ค่ะวันนี้นะคะหมิวทำอาหารฟินนะคะ ครั้งแรกเลยนะคะ ก็เอาเนื้อหมูนะคะ ไปผัดกับพวกหอมแดงนะคะ หอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็มีพวกซูกินีแล้วก็มีแครอทนะคะ พอผัดเสร็จแล้วก็ปรุงรสแล้วก็ อันเนี้ยขาวๆนี้เป็นเปรูนานะ เป็นมันฝรั่งบดนะคะ เอามาโรยทำครั้งแรกนะคะ ไปดูตาม TikTok มาเพราะว่าเรามีมันฝรั่งมิกะซื้อมาทั้งสองถุงไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะคะ เราก็จะเอาอันเนี้ยเข้าเตาอบนะคะเพื่อนๆนี่ตอนนี้รกมากเลย อันนี้ก็คือที่เราผัดแล้วหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะคะ เอาไปใส่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ใส่ด้วยมันบดนะคะ อันนี้มิวจะเก็บเอาไว้กิน เอาไปทำงาน อร่อย นี่เลยจ้า เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะคะ เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆค่ะ นี่เลยหน้าตาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดกันนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆฟลุ๊ปแล้วก็ตัดกินอะไรเงี้ยนะคะ นี่เลยมิกะจะเป็นผู้โชคดีในการกิน <laughs> นี่มิกะกิน อ่ะ ตักเลยจ้ะ อ้าว ร้อนอยู่นี่ ไดทุ่มเลยดูมิกาตักไป <laughs> เกือบครึ่งนึงนะคะ นี่เลยจ้ะ เขาบอกว่าหิวหิวมิวบอกว่าให้ชิมให้ดูหน่อย เขาบอกว่าร้อนอยู่เดี๋ยว เขาจะมาชิม นี่นะคะ เดี๋ยวมิวจะชิมก่อนมิกาจะชิมแล้วนะคะ ร้อน กู้มา Mitä maku?
Alright.
Eri maku.
Hyvä.
Laitako tomaatti tai?
Yeah.
ไปกินข้าว แล้วก็จะไปส่งมิวไปทำงาน
หิวแล้ว
ฮะ
หิวแล้ว
หิวแล้ว จานใหญ่เลยนะ ดูเกือบหมด อันนี้มิวนะคะ จะชิมนะคะ นี่เลยวันนี้นะคะ มิวนะคะ ก่อนที่จะไปทำงานนะคะ มิวนะคะ มาเดินดูห้างนะคะ จะมาซื้อฮูลาฮูปจะไปเล่นฮูลาฮูปก็มีเวลาประมาณ 20 นาที ที่ทำงานก็ใกล้ห้างนี่แหละ มากับมิกะสองคน ไปจ้ะ ไปเดินดูหนาวนะคะ หนาวไหมมิกะ
No.
ฮะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบหนาว ไปจ้า เดี๋ยวจะให้ดู นี่เลยค่ะ อยู่ที่มื่นลือนะคะ นี่ มิกะบอกว่ามีลดราคา
Uusi salila.
มาช้อปปิ้ง ลดราคา มิกะชอบแกล้งหมิวนะคะ บอกว่า <laughs> มิวว่าอยากได้กระเป๋าไปใส่คอมอ่ะ เขาบอกว่าเอาลัง <laughs> ลาติโก เอาลังไปมัด สีชมพู เอาดูจ้า นี่เลย XXL นะคะ ไหน เจอฮูลาฮูปแล้วนะคะ นี่เลย 2 กิโล
Nämä kaikki on 2 kiloa.
2 กิโล Se tämä minä katson.
Luuletko, ettei se ole liian painava?
Mä haluan 5 กิโล Mutta ei ole täällä.
Kokeile kuinka painava.
อ๋อ ei haittaa. ที่จริงอยากได้ 5 กิโลเหมือนบ้านเรานะ แต่มันไม่มีอ่ะ อันนี้ คือว่าไป
Se on ihan sitten.
Onko? แกว่ามันหนักไปไหม ชอบหนักๆแหละ ลีกกู แกไม่ได้เสื้อคูมา มิกะได้แล้วนะคะ <laughs> กระเป๋าใหม่ กระเป๋าใหม่ กับฮูลาฮูป เอา